มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สธ.มีหนังสือด่วนนะคะ สั่ง work from home เจ็ด วันหลังปีใหม่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ปฏิบัติราชการแทน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ลงนามบันทึกข้อความส่วนราชการที่สธ ศูนย์สองศูนย์แปดจุดศูนย์เจ็ด ทับวหนึ่งศูนย์ห้าห้า ลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ส่งถึงอธิบดีกรมทุกกรม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา อธิบดีสถาบันพระบรมราชชนก และหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีนะคะ ผู้อำนวยการกองและศูนย์กลุ่ม และหน่วยงานต่างๆในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลาง โดยระบุว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้รับแจ้ง ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้ง และการเหลื่อมเวลาปฏิบัติงาน เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่โควิด ในปัจจุบันอย่างเต็มประสิทธิภาพและเหมาะสม โดยกำหนดสัดส่วนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของจำนวนเจ้าหน้าที่ผู้มาปฏิบัติงานณสำนักงานที่ตั้งส่วนกลางค่ะ และให้ส่วนราชการและทุกหน่วยงานรวบรวมผลการดำเนินการเก็บไว้ณหน่วยงานเป็นรายเดือน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการรายงานข้อมูลต่อกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนั้น เนื่องจากนายอนุทินชาญวีรกูลได้แถลงต่อสื่อมวลชน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึงนโยบายการรองรับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า หลังจากเทศกาลปีใหม่ โดยให้เจ้าหน้าที่ผู้เดินทางกลับภูมิลำเนา ปฏิบัติงานนอกสถานที่ หรือว่า work from home เป็นระยะเวลา เจ็ด วันค่ะ จึงขอให้ส่วนราชการในสังกัดส่วนกลางทุกแห่ง ปฏิบัติตามนโยบายดังกล่าวเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจาย จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ หลังเทศกาลปีใหม่นะคะ สั่ง work from home เจ็ด วันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ